สวัสดีครับ ผมชัชวาลนาคพันธ์นะครับ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ระบบงานคอมพิวเตอร์ ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของการล็อกอินเข้าใช้งานระเบียงบรรณปันสาระเพื่อเขียนบล็อกนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมันจะมีกระบวนการที่เปลี่ยนไปนะครับ ในกรณีของการเข้าใช้งานตัวระเบียงบรรณปันสาระ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังนะครับ ขออนุญาตไปที่สไลด์ถัดไปเลยครับผม ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาก่อนนะครับ ยู อาร์ แอล ก็คือ library dot w u dot a c dot t h นะครับอ่าพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยครับ จุดสังเกตคือให้ดูเป็นรูปธงชาติอเมริกันนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็คลิกเลือกที่ตัว about us ครับ พอเราเข้าตัว about us เนี่ยครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัวระเบียงบรรณปันสาระนะครับ พอเราคลิกเข้าที่ตัวระเบียงบรรณปันสาระนะครับ หน้าเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนไปครับ ตอนนี้ก็คือหน้าของระเบียงบรรณปันสาระแล้วนะครับ โดยหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่แสดงผลข้อมูลของบล็อกต่างๆ ที่พวกเราได้ช่วยกันทำไว้นะครับ ทีนี้นี่คือพูดง่ายๆมันก็คือหน้าบ้านนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเขียนบล็อกนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่หลังบ้าน วิธีการคือเราก็ต้องคลิกไปที่ปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ อ่า เราก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ จากนั้นหน้าเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนไปอีกครั้งครับ เป็นหน้าล็อกอินเข้าสู่ตัวระบบนะครับ อ่า เราก็เลือกที่ Email Magic Link ตรงนี้ครับ เราคลิกเลือกที่ Email Magic Link ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราคลิก Email Magic Link ตรงนี้ครับ หลายท่านนะครับ มักจะใส่อีเมลตรงนี้เลย ซึ่งก็ทำให้เข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ ด้วยกระบวนการที่เปลี่ยนไปเนี่ยครับ อย่าเพิ่งกรอกนะครับอีเมลตรงนี้นะครับ เพราะเราจะต้องรับทราบเงื่อนไขก่อน ก็คือยอมรับเงื่อนไขนั่นเองนะครับ วิธีการพอเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องกดก่อนคือ I agree นะครับ ตัวนี้ก็คือยอมรับข้อตกลงตรงนี้นะครับ พอเรากด I agree ตัวนี้เสร็จนะครับ เราค่อยมากรอกอีเมลของเรานะครับ ที่เป็นอีเมลของมหาวิทยาลัย at w u dot a c dot t h นะครับ พอเรากรอกอีเมลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดกดปุ่มตัวอีเมล Magic Link ได้เลยนะครับ พอเรากดปุ่ม email Magic Link เนี่ยครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือว่ามันจะเกิดเป็นรูปจดหมาย แล้วก็เป็นรูปปีกนะครับ แล้วก็ check your email ตรงนี้นะครับ กระบวนการตรงนี้หมายความว่าไง กระบวนการตรงนี้หมายความว่าระบบเนี่ยได้ส่งการยืนยันตัวตนการเข้าสู่ระบบผ่านอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องจำ username กับ password อีกต่อไปแล้วนะครับ เราสามารถเข้าผ่านอีเมลของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้การเข้าสู่ระบบของเราไปรอที่อีเมลแล้วนะครับ พอขึ้นหน้านี้เสร็จนะครับ หลายๆคนจะไม่ค่อยอ่าบางคนอาจจะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นหน้านี้เนี่ยความเป็นไปได้ก็คือว่าอีเมลเนี่ยผิด หรือ อีเมลไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ยังไงติดต่อมาที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมเช็คอีเมลให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าขึ้นหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ทุกคน รบกวนเข้าเปิดแท็บใหม่นะครับ เปิดแท็บใหม่ แล้วก็เข้าใช้งานอีเมลนะครับอ่าพอเปิดแท็บใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็กรอก username อ่ากรอก ยู อาร์ แอล ที่มันเป็น login อีเมลของมหาวิทยาลัยนะครับ นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็กรอก username ของเรานะครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็กดปุ่ม sign in นะครับ อ่าเข้าสู่อีเมลนะครับ พอเราเข้าสู่อีเมลเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ กล่องจดหมายเนี่ยครับจะมีจดหมายขาเข้าหนึ่งฉบับ อันบนสุดเลยเนาะ ก็จะส่งมาจากระบบนะครับอ่าเราก็คลิกเลือกอันบนตรงนี้นะครับ เราคลิกเลือกที่ระบบส่งมาให้เรานะครับ จากนั้นข้อความของอีเมลมันก็จะบอกว่าสวัสดีเราอะไรอย่างนี้ก็เป็นว่าไปนะครับ เราต้องการเข้าสู่ระบบเราก็กดปุ่ม Login Now ปุ่มนี้ได้เลยครับ พอเรากดปุ่ม Login Now ตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเข้าสู่หลังบ้านของ ระเบียงบรรณปันสาระนะครับ เพื่อจะเขียนบล็อกที่เราต้องการได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเราก็ไปที่โพสต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ new post ตามที่ได้อบรมไว้ในครั้งก่อนนะครับ ก็ตรงนี้พอถึงขั้นนี้แล้วพี่ๆก็น่าจะทำกันได้นะครับ ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานตัวบล็อกได้เรียบร้อยนะครับผม ก็ หากติดขัดประการอะไรยังไงตรงไหนก็สอบถามได้ที่ผมนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ